ทำคลิป TikTok ง่ายๆ ด้วยฟิลเตอร์ ig
โดยที่ไม่ต้องเข้าแอปตัดต่อเลย จะมีอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะก็หลังจากที่หมวยปัดเนี่ยเคยทำคลิปแจกฟิลเตอร์ ig กันตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาแจก
แจกฟิลเตอร์ ig ที่เอาไว้ทำคลิปใน TikTok นะคะ เราก็จะเป็นฟิลเตอร์ที่มีเพลง มีเอฟเฟกต์อย่างนี้ก็จะเป็นเพลงฮิตๆใน TikTok เลย ซึ่งเดี๋ยวนี้นะคะเทรนด์ TikTok กำลังมา เราก็อาจจะเห็นดาว TikTok อะไรเงี้ย เราก็อยากจะเป็นบ้างเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าทำคลิปไม่เป็น ตัดต่อไม่เป็นแล้วแบบก็เราก็จะมารวมฟิลเตอร์เด็ดๆให้ในคลิปนี้นะคะ
ใช่ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องอาตี๋รีวิวด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็เอ้าไปดูกันเลยไหมคะ
ไปดูกันเลย
เนาะ
I can't wait for you to come my way. I've been far away, but I'll keep running. Just to
Someone wrote this song before, and I could tell you where it's from.
Don't wanna let you out my head. Just like the day that I met you.
Look at me, oh, I'm killing it. Whoa. Swinging side to side and I'm killing that. Whoa. Damn, your girl so fine, but her breath is like, whoa. She say she wanna dance, but she don't know how to. Whoa. I'm ice.
Bitch, I'm a ghost. I could go on for days and days, yeah, I do the most. Wait, wait, wait.
I'm for Eddie, I'm up. I don't got no time to relax.
I'm beating her back. She is singing my song.
One, two, three, let's go! Woo, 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 woo. Ah, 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 ah. ชอบไปดิชอบไปดิชอบไปดิวู้วู้งั้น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 
This song so wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design. Let's build a dog out of sticks and twine. I can call you master.
Every week is fashion week for me.
ทำไมไม่นอนกันคะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ไม่น่ารักเหรอคะ ไม่ถูกใจ
笑顔咲く君とつながってたい。もしあの向こうに見えるものがあるなら愛し合う二人。
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ สิบ ฟิลเตอร์ ig ที่พวกเรารวบรวมมาให้
อือหือ
อืม
ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปลองเล่นกันดูนะคะ ชอบอันไหนคอมเมนต์เล่าให้พวกเราฟังกันด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อือหือแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามให้เราด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนาะเราสองคนก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปถัดๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ